สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตนิดหน่อยนะครับ จากอีเมลที่ gate.io ส่งมานะครับ เขาถามว่าคุณสมัครบัญชี gate.io ครั้งแรกเมื่อไหร่ คุณรู้จัก gate.io ได้อย่างไร คุณมีประทับใจได้อย่างไร หรือความทรงจำเกี่ยว gate.io หรือไม่ โทเค็นใดที่คุณอะไรทรัพย์สินของคุณจาก gate.io อ๋อโอเค จัดประกวดแสง ที่ รูปภาพวิดีโอ จัดประกวดรูปภาพวิดีโอ gate.io เพื่อให้คุณสามารถแบ่งปันความประทับใจความรู้สึกของคุณตอบรับคำเชิญจาก Gate และเข้าร่วมทันทีนะครับผมก็โอเคนี่เขาให้เรากรอกแบบฟอร์มนะครับผมว่าเรามีความประทับใจอะไรบ้าง หรือเราถือสินทรัพย์ใด หรือว่าเราชอบซื้อตัวใดเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วที่เราได้ยินข่าวว่า Gate.io เขาจะหยุดให้บริการไทยด้วยใช่ไหมครับ เพื่อนๆพอจะทราบหรือยังนะครับดังนั้นแล้วผมคิดว่าเหมือนกับเท้าเสียงหรือว่าเท้าเสียงว่า อยากให้แบบดูว่าคนทั่วไป แต่ละประเทศที่เขาจะยกเลิกให้บริการอะไรแบบนี้ครับจะปิดบัญชีแบบนี้เขาอาจจะอยากรู้ด้วยก็ได้ว่า มีกี่เปอร์เซ็นต์คนคิดเห็นอย่างไรว่าอย่าไปนะฉันรักคุณมากอย่าปิดบัญชีฉันเลยนะฉันอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเนี่ยเอาไปเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับสำหรับลูกค้าเขาก็ต้องดูว่าลูกค้าคิดอย่างไรบ้าง แล้วก็เอาไปบวกลบคูณหาร อาจจะไม่ต้องปิดบัญชีอาจจะให้บริการเมืองไทยด้วยก็ได้นะครับผมเองก็ไม่ได้ติดตามข้อมูลลึกๆสักเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้แต่เพียงแค่ว่าเห็นเพื่อนๆใน YouTube เขาทำช่องกันนะครับผมก็ เพิ่งได้รับเมลตัวนี้มาเขาเอามาอัปเดตนะครับผมแต่หลายท่านคงอาจจะทราบแล้วนะครับว่าเขาจะปิดให้บริการของประเทศไทยเรานะครับอันนี้ข้อมูลผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ยังไงก็อยากจะมาบอกตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เราก็ต้องเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผมมีเหรียญตัวใดอยู่จะขายเป็นอะไรจะโอนไปไว้ที่ไหนจะทำยังไงนะครับผมเหรียญตัวนี้ที่ถืออยู่นะครับเมื่อโอนมาอีกกระดานหนึ่งมันไม่มี เราจะขายแต่ก่อนไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็น USDT แล้วก็โอนกลับมาแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นนะครับยังไงแล้วนี่ก็คือความเสี่ยงอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเหรียญที่มันไม่มีกระดานใดเลย แล้วมีแค่ Gate.io แต่สุดท้ายอนาคตคิดว่ามันจะเข้าเราก็มาแพ้ภัยกระดานเทรดอีกเขาไม่ให้เทรดเขาปิดบัญชี ดังนั้นแล้วเราก็ต้อง บริหารความเสี่ยงก็ต้องยอมรับชะตากรรมไปนะครับผมถึงแม้ว่าเหรียญตัวนั้นจะวิ่งเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ก็ตามในอนาคต แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่ทราบก็อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับคลิปนี้อาจจะเสียงไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับผมเองมาเดินออกกำลังกายก็ได้รับข้อความจากอีเมลก็เอามาอัพลงให้กับเพื่อนๆได้รับทราบเลยครับผม